ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับพบกับกับผมนะครับอีกเช่นเคยครับช่อง TT Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย เอ ไอ เอส วันทูคอล นะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตัว เจ็ดรหัสนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับและทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครทุกครั้งนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและรหัสของเน็ต เอ ไอ เอส นะครับก็จะมีทั้งรหัสเน็ตตัวเก่าแล้วก็รหัสเน็ตตัวใหม่นะครับแต่ก็ยังสามารถเลือกกดสมัครใช้งานได้อยู่นะครับและพร้อมแล้วนะครับ ไปรับชมเน็ต เอ ไอ เอส วันทูคอล ตัวที่หนึ่งกันเลยนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่หนึ่งนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน หนึ่งศูนย์สองศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่สองนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน สองหนึ่งหนึ่งสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามกิกระยะการใช้งานนานถึงเจ็ดวันนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่สามนะครับกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามหนึ่งหนึ่งสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วหนึ่งกิกระยะการใช้งานนานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่สี่นะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน เก้าศูนย์ห้าแปดสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสิบกิกนะครับระยะการใช้งานก็นานถึงสามสิบวันนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่ห้านะครับกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสามห้าสองสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่หกนะครับกดดอกจันห้าห้าศูนย์ดอกจัน สามสาม ห้าศูนย์สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสามร้อยแปดสิบสี่ เค บี ระยะการใช้งาน นานหนึ่งวันนะครับ รหัสเน็ต เอ ไอ เอส ตัวที่เจ็ดตัวสุดท้ายนะครับกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจัน แปดศูนย์ศูนย์ห้าสี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็วสองกิกระยะการใช้งานนานสามสิบวันนะครับก็ครบไปทั้งเจ็ดตัวเจ็ดรหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูไว้ครบทุกตัวทุกรหัสนะครับเผื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ และรหัสของเน็ต เอ ไอ เอส นะครับก็ สามารถ ใช้งานได้สำหรับบางซิมบางเบอร์เท่านั้นนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ